สวัสดีค่ะหนูชื่อนาตาลีนะคะ แล้วก็
แล้วนาตาลีมีพี่ชายไหม
<laughs> มีสิบขวบนะคะ
แล้วพี่ของนาตาลีชื่ออะไรอ่ะ
<laughs>
หนู
พี่คนนาตาลีชื่อเควิน
เควิน
สวัสดีครับหนูเป็นเควี
หนูเป็นเควิน และเควินอยู่เท่าไหร่ครับ
เอ่อสองสี่แปด
สองสิบไม่มีค่ะลูก สิบสอง
สิบสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองใช่
สิบสอง
สิบสอง
เดี๋ยววันนี้
สุขสบายดีไหม
สบายดีไหมคะ
สบายดีไหม คะ
อือหือ
เราพรุ่งนี้เราไปที่จักรยานเอาไม่หนูไปไม่ได้เพราะเมียเมียนี้
ไม่
ไปทำอะไรมาเจ็บไหม
เออหนูกะ
เขาล้น
ที่กะ
ที่
trotinette มัน
โจติเน็ตไม่มีภาษาไทยเหมือนกัน ก็มันเป็นจักรยานไถอะเนาะ
ใช่
แล้วเจ็บไหม
เจ็บมากๆหนูไปที่ ospedale
ออสเตรเลียแปลว่าอะไรนะลงเลยนะ
เยอรมันนะ
<laughs> ลงเยอรมันไม่ใช่ละ ขึ้นมา ลงอะไร
เออหนูไม่รู้
ลงอะไรนะนาตาลิน
Ospedale
โรงเรียน
<laughs> ไม่ใช่
อะไร
ไม่เป็นเรือเลย
อะไร
Ospedale
อืม
โรงพา
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
<laughs> โรงพยาบาล
อ๋อโอเค
แล้วแล้วคนที่เขาดูให้เขาเป็นใคร
ไม่รู้เป็นผู้ชาย
เขาเป็นหมอหรือเขาเป็นนางพยาบาล
ทุกคนเป็นสามคน
อ๋อมีสองคน
หนึ่งสามหนูบอก
แล้วเขามียาให้ไหม
ใช่มีหนูหนูไม่รู้อยู่ที่ไหนแต่หนูหาต้องหา
ต้องหาต้องหา แล้วยากินหรือยาทา
ยาตา
ยาทา เป็นครีมครีมเหรอครับ
ใช่
แล้วเจ็บไหมเวลาทา
นิดหน่อย
อ๋อ แล้วทำไมต้องพันเอาไว้เนี่ยเพื่ออะไร
อะไร
เอาอะไรดำๆเนี่ยเพื่ออะไร
อ๋อ หนูไม่รู้
ไม่รู้เขาบอกให้ใส่ก็ใส่
<laughs> ใช่
อ๋อ ฉลาดเนาะ
ใช่
ต้องทำยังไงถึงฉลาดมากกว่านี้นาตาลี
ต้องไปที่เรือแรง
กินปลาแบบนี้ฉลาดฉลาด
เว้ย